สูตรเด็ดพะโล้ขาหมูตุ๋นสูตรนี้หมูนุ่มเด้งอร่อยอร่อยค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราก็จะมาทำพะโล้ขาหมูแบบง่ายๆ เนื้อที่ใช้ก็จะเป็นขาหมู 2 กิโลหั่นท่อน แล้วก็จะมีส่วนเนื้อสะโพกอีก 1 กิโลค่ะ เนื้อเราก็จะหั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าจ้า สูตรเด็ดก็จะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ เราจะตุ๋นหมูด้วยเตาถ่าน เพราะจะทำให้เนื้อหอมนุ่มอร่อยค่ะ ขณะที่รอไฟติด เราก็จะมาเตรียมต้มไข่กันก่อนเลยค่ะ เราใช้เป็นไข่ไก่ 30 ฟองค่ะ ส่วนใครชอบไข่เป็ดก็ตามชอบเลยจ้า ไข่ไก่เราจะใช้เวลาต้มอยู่ที่ 4-5 นาทีค่ะ ต้มด้วยไฟกลางนะคะ ไข่จะได้ไม่แตกค่ะ ต่อไปเราก็จะเตรียมขาหมูไปตุ๋นกันโลดจ้า ใส่ขาหมูลงไปก่อน ตามด้วยน้ำ ใส่น้ำแค่พอดีกับหมูนะคะ ยกไปตั้งเตากันเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่เกลือ ตามด้วยเครื่องพะโล้แบบซอง ตาพานทอง ซองละ 5 บาทค่ะ เห็นซองเล็กๆแบบนี้หอมใช้เล่นเหมือนกันนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยซีอิ๊วดำ กะพอดีตามสีที่เราชอบเลยค่ะ คนให้เข้ากันสักนิดค่ะ ขั้นตอนนี้เป็นการตุ๋นหมูให้นุ่มก่อน เรายังไม่ใส่เครื่องเยอะนะคะ ต่อไปก็ตามด้วยรากผักชีจ้า ทุบๆๆๆ สามเกลอไม่มีนะคะ เป็นสูตรโบราณดั้งเดิมค่ะ ใส่ลงไปโลดจ้า จากนั้นก็เติมน้ำตาลลงไปเพื่อเพิ่มความหวานให้เนื้อหมู ก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนตุ๋นหมูตอนที่ 1 ค่ะ รอแค่หมูเปื่อย แล้วเราก็มาทำสูตรที่ 2 กันต่อเลยจ้า ตอนนี้ไข่ต้มของเราก็ต้มได้ 4-5 นาที พร้อมยกลงแช่น้ำเย็นแล้วจ้า มาปอกเปลือกไข่กันต่อเลยจ้า ไข่ต้มสูตรนี้เราต้ม 4-5 นาที ก็จะทำให้ปอกง่ายนะคะ สุกกำลังดี เปลือกไม่ติดไข่ด้วยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ไข่ต้มเน้นๆ 30 ฟอง ตอนนี้หมูของเราตุ๋นมาได้ชั่วโมงกว่าๆแล้ว หมูก็เริ่มนุ่มแล้วค่ะ เราก็จะใส่เครื่องพะโล้แบบซองลงไปอีกค่ะ และนี่ก็คือทีเด็ดของเรานะคะ ก็ใส่เพิ่มไปอีก1ซองเลยค่ะ รวมเป็น3ซองนะคะ ก็ใช้งบอยู่ที่ 15 บาทนะคะสำหรับเครื่องพะโล้แบบซอง ตอนนี้หมูก็เริ่มนุ่มเด้ง เราก็จะใส่เครื่องเน้นๆกันตอนนี้เลยค่ะ ตามด้วยนางเอกของเราค่ะ รสดีเครื่องพะโล้ ขนาด 60 กรัม 1 ซองเอาอยู่ค่ะ เราก็ใส่ลงไปโลดค่ะ สูตรนี้ก็จะขาดอยู่อย่างเดียวนะคะ ขาดเห็ดหอมค่ะ พอดีไปซื้อแล้วมันหมดจ้า เราก็จะใส่น้ำตาลลงไปอีกเล็กน้อยค่ะ นี่ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายของความอร่อยแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะเติมน้ำลงไปอีก1ขันหรือ1ถ้วยแกงค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวจ้า เพิ่มสีสันและความอร่อย สีเข้มข้นน่ากินมากๆเลยค่ะ และที่ขาดไม่ได้ก็เห็นจะเป็นพริกไทยดำป่นนั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือพระเอกเลยค่ะ ส่งความหอมเข้าเนื้อหมูไปอีกจ้า หมูนุ่มเด้งได้ที่แล้วจ้ะ สุดท้ายเลย เราก็จะใส่ไข่ลงไปโลดจ้า จากนั้นเราก็ตั้งตุ๋นด้วยไฟอ่อนๆอีกประมาณ 5 นาทีค่ะ เพื่อให้น้ำซุปซึมซับเข้ากับไข่ต้มค่ะ ตอนนี้ก็รอแค่ไข่เปลี่ยนสีจ้า โอเค สุดท้ายแล้วเราก็จะใส่ต้นหอมผักชีลงไปโลดจ้า หอมน่ากินมากๆเลยค่ะ จากนั้นก็ยกหม้อลงพร้อมเสิร์ฟความอร่อยค่ะ ขาหมูเนื้อหมูนุ่มเด้งอร่อยถูกใจคุณปู่คุณย่าแล้วก็เด็กๆมากๆค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามกดแชร์ให้คิม Smile ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ